นี่เอาเลย น้องชายเป็นไงเสียดายไหมนะ
เสียดายครับ
มุมมองของเราเป็นไงลูกเกมวันนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่ดี
อืมที่ไม่ดีเพราะว่าอะไร
น้องมันใหญ่หน่อยนึงใหญ่ไปนิด
เราต่อยเราต่อยอยู่น้ำหนักร้อยสิบสองร้อยสิบเอ็ดแต่นี่มาต่อยร้อยสิบสี่ร้อยสิบสี่แล้วต่อยเขาอีกปอนด์หนึ่งอีกอะร้อยสิบห้า
ห้าไฟครับ ไฟนี้ไปเก่งมากน้องเก่งมาก
เราเองก็พยายามจะจะเร่งเกมขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าเบียดเบียดไปแล้วโดนทีต่อทีอย่างว่าน้ำหนัก
แกว่งเราแกว่ง โดนทีต่อทีเราแกว่งน้ำหนักมันไม่ใช่เวทเรา
อืม
พอเบียดไปเบียดไปเราเองที่ไปเหี่ยวไปยุบ
ยุบใช่
เข้าในไปตั้งแขนตั้งอะไรน้องมันใหญ่ด้วย
ถ้า อืมถ้าบีบลงมาอีกสักหน่อยแล้วพิกัดเท่ากันเนี่ยคิดว่าเกมจะสนุกไหม
เขาจะทำได้ไหมล่ะ
อืม
ถ้าเขาทำได้ก็น่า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 ลอง ผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่าผมจะชนะแต่ก็น่าลองกว่านี้หน่อย
อืม อืมอืม
ถ้าน้องบีบมันมันก็
สักร้อยเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ครับ
มีเหี่ยวบ้างแหละ ร้อยสิบสาม
ร้อยทำร้อยสิบสามถ้าทำได้นี่ขอสักไฟต์ใช่ไหม อาวุธไหนของเขาที่ทำให้เราอึดอัดใจวันนี้ครับ
เข้าในมันเข้าในพอไปปะทะมันสู้เขาไม่ได้
อืม อืม เบียดไปที่ต่อทีนะพอจับไป
ครับใช่พอไปจับในเข้าใน
ชนไปชนมา
ปะทะชนไปชนมาเราไปไปเหี่ยวเอง
อืม แล้วเราเองก็ถึงแม้ว่าจะ ไม่ชนะใครแต่ว่าทำหน้าที่ได้ดีอย่างที่สุดเลยนะตามที่สี่ห้าไฟท์ที่ผ่านมา
ครับผม
ร่างกายเป็นไงโอเคไหมร่างกายสี่ห้าไฟท์ที่ผ่านมา
เจอไฟนี้ว่าจะขอพักร่างกายสักสองสามเดือน
อืม
เริ่มเริ่มเหนื่อยแล้ว
เร่งเริ่มไม่ขึ้นหรือว่ายังไงหรือว่าเหนื่อยใจหรือว่าเหนื่อยกายด้วย
เหนื่อยใจทุ่มเทซ้อมเต็มที่ทุกไฟ ผลออกมาไม่ได้ดังใจ
อืม มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะท้อใจมีโอกาสที่จะดีไม่ดี กำลังใจไม่ดีนี่มีโอกาสเลิกได้เลย
ครับ ยิ่งต่อยบางทีโดนด่าโดนอะไรเบื่อ
อืม
ผมก็ทำหน้าที่ดูแลครอบครัวดูแลอะไรไปเรื่อย
เราเองก็ทำหน้าที่ดีทุกไฟต์นะตามที่ตามสายตาที่พี่เห็นนะ
ครับ ครับ
เราเองก็สู้ทุกไฟต์เลย ตอนนี้ทำเต็มที่แล้วครับ
ครับผม
อยากฝากถึงใครบ้างครับวันนี้
ก็ขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับเฮียตีขอโทษ เฮียตีที่ให้สถานที่ฟิตซ้อมขอโทษที่ แจ้งเกิดไม่ได้ครับ
ครับไม่เป็นไรครับก็จะเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
นี่เป็นหลังเกมของเพชรซิงเกิลครับ